ว่ากันอย่างนั้นเนี่ยไม่มีอะไร
เอาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชมรม RC ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาบินลำน้ำมัน ลำชื่อรุ่นอะไรครับนะ
TRAINER Sport
TRAINER Sport นะครับนี่เราก็จะทำการปั่นน้ำมันเข้าเครื่อง น้ำมันนี่ผสมเองหรือซื้อครับเนี่ย
ผสมเองครับ
ผสมเองเครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ
46ครับ
เครื่องยนต์46นะครับ วันนี้เราก็จะมาลองสนามใหม่ครับ วิวใหม่ทิวทัศน์ใหม่ อะไรอะไรก็ใหม่
ไม่ทุกอย่างครับแม้กระทั่งคนขับครับ
<laughs> คนบังคับก็มือใหม่นะครับนี่ต้องมาบินเทรนเนอร์เครื่องครับ เอาละครับ อ้าว นี่ครับ เอาละครับเราจะมาชมเทรนเนอร์ ลำไม้ทั้งลำนะครับ สนามใหม่ด้วยครับ เอ้ย <laughs> ดับ
ขับได้ยังไงกำลังหาที่อยู่
กำลังหาทำเลครับเพราะว่าสนามใหม่เรายังไม่ชินนะครับพื้นที่ก็ยังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เดี๋ยวเรายกตัวจุดสตาร์ทด้านอยู่ไหนอะ
มีนรกเลย
เดี๋ยวเราไปยกตัวจุดสตาร์ทแป๊บ อ้าวบายยกชุด โอ้ติดง่ายครับติดง่ายเลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ขึ้นคันเร่งให้ไวเลยอาจารย์ ขึ้นคันเร่งให้ไวหน่อย โอ้โห สุดยอดครับ หวาดเสียวเหมือนกันครับ รันเวย์ระยะสั้น รันเวย์สั้นครับหวาดเสียว อันนี้มือใหม่นะครับ อันนี้บินอาจารย์บินมาถึงปียังเนี่ย
ยัง
ยังไม่ถึงปีเลยครับ มาแล้วครับ สวยงามครับ เป็นเครื่องยนต์ใช้น้ำมันนะครับ โอ้ ลำนี้ก็เป็นของ พี่หนูเนาะ
ครับพี่โอ
โอ้โห ไม่ทันครับเมื่อกี้ ล้อแตะพื้น มาแล้ว โอ้โห ครับเจ้าก็จะเป็นภาพบรรยากาศการเล่นเครื่องบินเพื่อความสนุกสนานนะครับ ยิงยาวครับนั่นซูมไปหาเลยครับ มาแล้วคลิปชมกันไปยาวๆเลยนะครับบรรยากาศ ท้องทุ่งยามเย็นครับ เอาละครับ เฮ้ยทำไมเครื่องดับอ่ะ อ๋อไม่ดับไม่ดับ <laughs> เขาถอนเงียบเลย เอาละครับมาแล้วย่อนตัวมาแล้วครับค่อยๆวางตัวครับ วางตัวสวยครับโอ้โห สนามจำกัดครับนี่ไฟแรกของสนามใหม่ครับ โอเคครับเป็นไงบ้างความรู้สึกครับอาจารย์
ชิวๆ
ชิวๆครับ <laughs>
ของพี่หนูบินง่าย
ของพี่หนู
พี่หนู RC บินง่ายแล้วบินมัน
โอ้โห โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ